สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาสังคมนะคะ นักเรียนวันนี้ครูมีคลิปมาให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องการทำความดีนะคะ ขอชื่นชมเด็กๆที่ส่งงานครบ 3 ชิ้นนะคะ ที่คุณครูตรวจแล้วนะคะ ขอชื่นชมมากเลยนะคะ ที่เด็กๆทำงานแล้วก็ส่งงานครบตามเวลานะคะ ส่วนคนอื่นๆที่ยังไม่ส่งนะคะ หรือยังส่งไม่ครบนะคะ ให้ลูกเนี่ยรีบทำแล้วก็อัปโหลดภาพนะคะ ให้คุณครูในอัลบั้มของตัวเองครูจะได้ตรวจแล้วก็เก็บไว้เป็นคะแนนให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการทำความดีใช่ไหมคะ ใครเคยทำความดีบ้างคะ มีไหม ครูเชื่อว่าหลายๆ คนคงจะเคยทำความดีนะคะ เพราะความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำใช่ไหมคะทำแล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีให้กับตัวเอง อย่างน้อยนะคะทำให้เราเนี่ยมีความสุขในชีวิตใช่ไหมคะ เราได้ช่วยเหลือผู้อื่น เราได้ปฏิบัติตนเป็นคนดี เราได้ช่วยพ่อ เราได้ช่วยคุณแม่ที่บ้านนะคะ นั่นก็เป็นการทำความดีเล็กๆ น้อยๆ ที่เด็กๆ สามารถทำได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ครูมีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆ ได้ดูนะคะ เป็นคลิปวิดีโอเรื่องการทำความดีสั้นๆ ในสังคมนะคะ ให้ลูกไปดูนะคะว่าเป็นอย่างไรในคลิปวิดีโอแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ครูจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเลยนะคะ
เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
ไทยประกัน
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่ครูเอามาให้นักเรียนดูเห็นไหมคะ ว่าการทำความดีไม่จำเป็นว่าจะต้องจำกัดเวลาว่าทำช่วงไหนใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรจะทำโดยที่ไม่ต้องอายใครในสังคมนะคะ เพราะในแต่ละศาสนาของเราเนี่ยก็มีหลักคำสอนนะคะ แล้วก็มุ่งไปในเรื่องเดียวกันเลยก็คือว่าให้ทุกคนในทุกศาสนาปฏิบัติตนเป็นคนดีเห็นไหมคะ การทำความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่กระทำได้ง่ายที่สุดนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะได้รับนะคะในการทำความดีเนี่ยถ้าเป็นความเชื่อของศาสนานะคะ เราก็จะได้รับผลบุญใช่ไหมคะ ที่เป็นสิ่งตอบแทนเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะสะสมนะคะ เหมือนกับเราเก็บสะสมเงินใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่เราควรจะสะสมเหมือนกัน ความดีก็เหมือนกันนะคะ เป็นสิ่งที่เราควรจะสะสม อะไรที่เราไม่ควรสะสมคะ บาปใช่ไหมคะ ที่เราไม่ควรสะสมใช่เก่งมากเด็กๆนะคะ ในคลิปวิดีโอเห็นไหมคะ จะเป็นเรื่องราวของการทำความดีในสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความดีโดยการช่วยคุณยายเข็นรถใช่ไหมคะ รถเข็น หรือแม้กระทั่งว่าเดินไปเจอกระถางต้นไม้ที่มันวางทิ้งไว้แล้วก็แห้งเหี่ยวใช่ไหมคะทำยังไงขยับต้นไม้ไปรองรับน้ำที่มันไหลลงมาจากท่อระบายน้ำทิ้งเห็นไหมคะ นั่นก็คือการทำความดีเล็กๆน้อยๆที่เราไม่จำเป็นต้องลงแรงอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะ ให้เราเริ่มจากครอบครัวของเราก่อนนะคะ แล้วเราค่อยขยับออกไปสู่โรงเรียน สู่ชุมชน แล้วก็สู่ สังคมนะคะในประเทศชาตินะคะ วันนี้นะคะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 11 นะคะ เป็นการทำความดีตามหลักศาสนาที่นักเรียนนับถือนะคะ นักเรียนอ่านนะคะ จะมีข้อที่เป็นสถานการณ์ให้นักเรียนนะคะ 4 ข้อนะคะ แล้วให้นักเรียนอ่านดูว่าแต่ละข้อเนี่ยเป็นการทำความดีตามหลักศาสนาอะไรนะคะ แล้วลูกเลือกตอบคำถามด้านล่างนะคะ จะมีคำถามอยู่นะคะ ซึ่งเขาถามนักเรียนว่าข้อที่ 1 นะคะ ฉันนับถือศาสนาอะไรนะคะ ลูกก็ตอบลงไปว่าลูกนับถือศาสนาอะไรนะคะ ข้อที่ 2 ตัวอย่างการทำความดีของฉันนะคะ นักเรียนทำความดีอะไรบ้างที่บ้าน ที่โรงเรียนหรือในชุมชนนะคะนักเรียนทำความดีอะไรบ้าง ให้ลูกเขียนลงไป อย่างน้อยคนละ 2 ข้อก็ยังดีนะคะ ให้ยกตัวอย่างการทำความดีของเรานะคะ ข้อที่ 3 ความภาคภูมิใจนะคะ ในการทำความดีนี้คืออะไรนะคะ ให้ลูกเขียนความภาคภูมิใจของตัวเองลงไปด้วยนะคะ ว่าความดีที่ลูกทำเนี่ยมีความภาคภูมิใจอะไรนะคะ อย่างเช่นครูนะคะ ตัวอย่างของครูนะคะการช่วยเหลืองานบ้านของแม่นะคะสมมุติครูเป็นนักเรียนนะคะ ช่วยเหลืองานบ้านที่บ้านเป็นการทำความดีที่ครูสามารถทำเองได้ โดยที่ครูเป็นเด็กครูก็ช่วยพ่อแม่ที่บ้านใช่ไหมคะ ความภาคภูมิใจของครูได้ช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ใช่ไหมคะ แม่กลับมาจากทำงานข้างนอกเหนื่อยๆนะคะ กลับมาถึงบ้านเจอจานชามที่สะอาดเรียบร้อย เก็บเป็นระเบียบนะคะ นั่นก็ทำให้แม่เนี่ยหายเหนื่อยจากการทำงานได้เห็นไหมคะ เป็นการทำความดีอย่างง่ายและก็ไม่หนักนะคะ เด็กๆอย่างเช่นพวกเราป.4 เนี่ยสามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ลูกเขียนลงไปในแบบฝึกหัดในหน้า 11 นะคะ อย่าลืมนะคะ ให้เวลา 1 สัปดาห์เหมือนเดิมนะคะทำเสร็จแล้วลูกก็ถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูตรวจนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ และที่สำคัญใครยังส่งงานครูไม่ครบ ให้ลูกกลับไปทำให้ครบนะคะ วันนี้ฝากเรื่องการทำความดีไว้หนึ่งเรื่องแล้วครั้งหน้านะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย